การบรรลุธรรมอ๋อถามการบรรลุธรรมการบรรลุธรรมมีอะไรในพระไตรปิฎกไหมครับว่ามีอาการอย่างไรอาการของการบรรลุธรรม อาการของการบรรลุธรรม อาตมาจะสรุปให้เข้าจุดเลยนะฟังดีๆนะ อาการของการบรรลุธรรมนั้นคือ คุณจะต้องรู้จักกิเลสมีญาณปัญญาสัญญากำหนดรู้ในขณะปัจจุบันเลย ในขณะปัจจุบันเนี่ยมีสัญญากำหนดรู้แล้วก็มีเหตุการณ์จริง สัมผัสอยู่เดี๋ยวนี้ลัดๆสัมผัสอยู่เดี๋ยวนี้ นะสัมผัสแตงไทยอยู่ขณะนี้ เสร็จแล้วจิตมันชอบมันเคยกินโอ้โหนึกถึงแตงไทยน้ำกะทิ เก่า มันโอ้โหชอบมา แตงไทยน้ำกะทิ มันๆแล้วก็หวานๆหน่อย ตามที่ชอบดีไม่ดีก็เหยาะน้ำแข็งลงไปนิดโอ้โห นึกถึงรสอร่อยอย่างนี้ เป็นสัญญาเป็นความจำ แต่ตอนนี้นึกได้แล้ว นึกความจำนั้นขึ้นมาได้แล้วเคยนะเคยอร่อย แต่เดี๋ยวนี้สัมผัสแล้วอาการรสอร่อยนั้นไม่มี ไม่เกิดที่จิต อาการนั้นไม่มี เราเคยปฏิบัติมาแล้วก็ ทวนได้ ว่ามันเบาลงเบาลงจนกระทั่งมันไม่มีมันไม่มีมาตอนนี้แหละไม่มี และ ให้จริงไม่มีคุณเริ่มต้นรู้ว่ามันไม่มีนี่คือการบรรลุ แล้วยิ่งคุณทำทบทวนไอ้แบบนี้คล้ายอย่างนี้ ไอ้เคยมีมาแล้วแล้วตอนนี้มันก็ไม่มีเคยมีมาแล้วในเรื่องนั้นเรื่องหลายเรื่องเข้า ในเรื่องกามในเรื่องรสชาติในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีอาการ อร่อยไม่มีการติดการยึดการมันไม่เฉยๆกลางๆไม่ขอไปมันเฉยๆกลางๆแล้วมันไม่มีแล้วมันเฉยๆกลางๆแล้ว คนก็รู้ความจริงนั้นอันนี้คืออาการบรรลุธรรม ยิ่งมีหลายครั้งยิ่งมีเหตุปัจจัยยิ่งทบทวนเอามาเตวิชโชระลึกว่าโอ้ครั้งนั้นนี้โอ้อันนี้อีกตั้งหลายครั้งหลายคราวนับเป็น10 ครั้ง100 ครั้ง ก็เด็ดขาดเลยคุณยิ่งมั่นใจว่า เราไม่มีอาการ ในจิตของเราแล้ว นั่นเป็นการรู้แจ้งของจริงที่คุณบรรลุธรรม มันไม่มีกิเลสไม่มีอาการของกิเลสไม่มีการของรสกามรสโลกี ถ้าขั้นสกิทาไปหาอนาคาก็กาม เหลือเล็กๆน้อยๆขั้นเบาเป็นรูป เป็นอรูปคุณก็ลดขนาดขั้นรูปคุณประมาณถ้าขั้นข้างนอกเนี่ยไม่แล้วเราจะ มีภูมิรู้อีกว่า ในกามกามรสกามภพที่จะมีทั้งรูปธรรมมีนามธรรมเป็นสภาพที่คุณยังเสพรสยังสัมผัสยังต้องเกี่ยวข้องยังไม่หยุดไม่หย่อน คุณก็รู้ว่าตอนนี้ไม่แล้วไม่ต้องเกี่ยวข้องแล้วก็มันไม่ก็ไม่มีรสแล้วไม่เกี่ยวข้องเลยก็ได้ขาดไปเลยหายไปเลยก็เฉยๆไม่ระลึกถึงด้วย ถึงระลึกถึงมาก็ไม่เกิดรสอะไรขึ้นมาเลยมันซ้อนอีก คุณก็จะมีความรู้ปฏิภาณปัญญาที่ลึกซึ้งละเอียดตรวจสอบได้ลึกเข้าไปซ้อนเข้าไปซ้อนเข้าไปเยอะ จนที่สุดขั้นอรูปก็ไม่มี ศูนย์หมดเลย มีแต่อาการเฉยว่างอากาสานัญจายตนะ ว่าง เหมือนอากาศว่างไม่มีอีกไม่กระดุกกระดิกอะไรอีกไม่มี ในว่างคือสภาพรู้อกินจัญญะสภาพไม่มี รู้ว่ามันว่าง และอกินจันไม่มี อกินจันไม่มีนิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีไอ้ตัวที่มันจะมีก็คือกิเลสอย่างธุลีละอองมันก็ไม่มีแล้ว มันว่างปราศจากคือสภาพหนึ่งที่คือว่างอากาศ อกินจัญญะ มันไม่มีว่างจากอะไรว่างจากกิเลสกิเลสคืออะไรอกินจันก็คือกิเลสมันไม่มีกิเลสนั่นน่ะมันไม่มีไม่มีมันก็เลยว่างว่างก็เลยไม่มี เห็นไหมว่าอากาศกับอากาสากับอกินจัญญายตนะนี่มันมีสองใน วิญญาณเป็นตัวกลางเป็นตัวธาตุรู้ รู้ว่าวิญญาณเราเป็นอากาศวิญญาณเราไม่มีกิเลส วิญญาณัญจายตนะเป็นตัวกลาง ที่ตรวจสอบอีกในวิญญาณัญจาวิญญาณมันก็มีเวทนาสัญญาสังขารหรือมีเวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ เพื่อตรวจสอบอย่างสมบูรณ์แบบ สัมผัสอยู่นะมีผัสสะด้วย แล้วก็ทำใจด้วยนะได้ทำแล้วหรือยังเป็นปุพเพกตะบุญจตา เป็นการได้กระทำมาแล้วก่อนแล้วด้วยเดี๋ยวนี้ก็ทำได้อย่างเดิมทำได้อย่างเก่งทำได้อย่างเด็ดขาด สิ่งจริงของคุณคุณก็ มีของคุณเองคุณทำมาเองคุณระลึกของคุณได้ ตอบถึงความตั้งมั่นถึงความแน่นอนถึงความมั่นคงเด็ดขาดได้ นี่คืออาการของการบรรลุธรรม อธิบายละเอียดมากซ้อนธุรกิจกว่านี้ก็ได้เอาเราเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน มีอธิบายในพระไตรปิฎกไหม รายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลพวกนี้ที่อาตมาพูดไปเนี่ยเป็นรายละเอียดของอาตมาพูดเอง
ครับ
ในพระไตรปิฎกอาตมาอาจจะไม่เจออาจจะมีก็ได้แต่ก็ไม่มีละเอียดอย่างที่อาตมาพูดหรอกอาตมาพูดนี่เป็นของอาตมาเอง
มีแต่อุปมาไว้ให้พอเข้าใจครับพ่อท่าน
ในพระไตรปิฎกคงไม่ละเอียดละออเหมือนอย่างที่อาตมาพูดนี่หรอก นะ
เขาคงอยากจะรู้ว่า อาการบรรลุธรรมเนี่ยมันมี อาการทางร่างกายบอกเป็นเครื่องหมายให้ทราบไหมว่าลมหายใจละเอียด ประสาทโปร่งโล่งสบาย
เอาไว้ฟังคูหัตถกสูตรที่จะขยายความให้ฟังเนี่ย ทั้งตั้งแต่ของหยาบจนลมหายใจเข้าออกอะไรเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับกายเรื่องเกี่ยวกับอุปธิสามอะไรพวกนี้ค่อยว่ากันละเอียดอยู่ในคูหัตถกสูตร ตั้งใจติดตามดีๆกันแล้วกันตั้งใจศึกษาทางนี้แล้วนะ ต่อมาคุณ กลั่นหายโง่ ฝึกไม่มี